สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้านะคะ ในช่องทาง YouTube นัดเดอร์ผู้หญิงขายรถทุกท่านเลยนะคะ นัดนะคะเป็นที่ปรึกษาการขายของ MG นครหลวงสาขานครปฐมนะคะ มีบริการทำสัญญาทั่วไทยเลยค่ะคุณลูกค้าพร้อมส่งมอบรถถึงบ้านเลยนะคะ ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้ค่ะ ไม่ต้องเดินทางมาเลยนะคะ นัดมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนัทก็จะมาแนะนำนะคะรถเก๋งป้ายแดงนะคะฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนสบายๆเลยนะคะสำหรับ MG 3D รุ่นนี้เลยค่ะเป็นตัวก่อนรองท็อปนะคะราคา 549,000 บาทนะคะรุ่นนี้นะคะออกต่างจังหวัดได้สบายเลยค่ะหายห่วงเลยประหยัดน้ำมันนะคะของเราไม่ใช่อีโคคาร์ค่ะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะแรงม้าอยู่ที่ 112 แรงม้านะคะส่วนแรงบิดอยู่ที่ 150 นิวตันเมตรนะคะสำหรับคัน MG3 นะคะ สำหรับภายในห้องผู้โดยสารนะคะภายในจะสีดำทั้งคันเลยนะคะเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะสีดำหน้าจอก็ยังเป็นวิทยุอยู่นะคะเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้4 สปีดนะคะตัวนี้ สำหรับ ถุงลมนิรภัยนะคะจะเป็นคู่หน้านะคะด้านหน้านะคะตรงพวงมาลัยแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะด้านหลังเบาะนะคะเบาะด้านหลังสามารถพับได้นะคะ 60-40 เลยนะคะก็สามารถเก็บของได้เยอะนะคะ สำหรับ MG3 คันนี้นะคะ จะคันไม่ได้เล็กเกินไปนะคะลูกค้านะค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะคะเป็นรถ5ประตูนะคะ ราคาก็ 549,000 บาทนะคะลูกค้า นัดจัดโปรโมชั่นให้นะคะออกรถฟรีดาวน์นะคะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะคะนัดให้ฟรีดาวน์ฟรีชุดแต่งรอบคันเลยนะคะผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับ MG3D นะคะลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจก็ติดต่อนัดมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 061-598-5846 นะคะ นัดมีบริการทำสัญญาถึงบ้านส่งมอบรถถึงบ้านฟรีเช่นกันค่ะต่างจังหวัดหายห่วงเลยค่ะลูกค้าไม่ต้องเดินทางมานะคะนัดมีบริการให้ถึงที่เลยนะคะ ทุกอาชีพสามารถซื้อได้นะคะโทรมาปรึกษานัดได้เลยนะคะออกง่ายไม่ยุ่งยากค่ะคุณลูกค้าช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะติดค้ำก็สามารถออกได้นะคะ ด้านหลังนะคะเป็นที่ใส่สัมภาระนะคะค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ สำหรับรุ่น MG3 นะคะจะไม่มียางอะไหล่ให้นะคะแต่ทางเราจะมีชุดซ่อมยางฉุกเฉินให้นะคะ สำหรับ MG 3D ตัวนี้นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้ 3 จุดนะคะลูกค้า มีไฟ Daytime นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟท้ายเป็น LED นะคะ นัดขอแจ้งโปรโมชั่นนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถภายในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ดูนัดมาจากช่องทาง YouTube เท่านั้นนะคะ นัดให้ไปเลยค่ะ โปรโมชั่นดีๆค่ะ ฟรีดาวน์ 15% ค่ะคุณลูกค้า ใช้เงินออกรถ 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ เมื่อได้ป้ายขาวลูกค้าได้เงินมัดจำคืน 3,000 เท่ากับไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะคะสำหรับ MG 3D นะคะ พร้อมกับชุดแต่งให้รอบคันเลยค่ะคุณลูกค้า แล้วก็เอาไปขับฟรีอีก 2 เดือนนะคะ ยังไม่ต้องผ่อนนะคะ โปรโมชั่นนี้นัดจัดให้เลยค่ะสำหรับลูกค้าในช่องทาง YouTube นัดเท่านั้นนะคะ สนใจนะคะติดต่อนัดมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 061-598-5846 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ค่ะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลย โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับนัดได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ นัดก็มีบริการให้เช่นกันค่ะคุณลูกค้าจองออนไลน์นะคะ จองออนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ สัญญาไม่ผ่านนัดคืนจอง 100% เลยนะคะ ตรงนี้จองออนไลน์นะคะ นัดก็จะมีส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงบ้านเลยนะคะ พอสัญญาผ่านนะคะ นัดก็มีบริการนะคะ ส่งมอบรถถึงบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ การเข้าศูนย์บริการหายห่วงเลยนะคะ เข้าได้ทั่วไทยทุกสาขาเลยนะคะ ลูกค้า ก็ก่อนจบคลิปนี้นะคะนัดฝากกดไลค์กดติดตามนัดในช่องทาง YouTube ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ